สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Turbo Trend วันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับรถแทรกเตอร์รุ่นใหม่ล่าสุดที่กำลังเป็นกระแสแรงในประเทศไทย นั่นก็คือ Bangkok Tractor สองพันยี่สิบหก รุ่นที่ออกแบบมาเพื่ออนาคตของการเกษตรไทยโดยเฉพาะ รถแทรกเตอร์คันนี้ไม่ใช่แค่เครื่องจักรกลธรรมดา แต่มันคือเพื่อนคู่ใจของเกษตรกร ที่พร้อมจะเปลี่ยนวิถีการทำงานในไร่นาให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น สะดวกขึ้นและยังทันสมัยที่สุดเท่าที่เคยมีมา Bangkok Tractor สองพันยี่สิบหก มาพร้อมกับดีไซน์ใหม่หมดจดรูปทรงแข็งแรงบึกบึนแต่ก็มีความโฉบเฉี่ยวทันสมัยสีเขียวเมทัลลิกที่เงางามสะท้อนให้เห็นถึงพลังงานสีเขียวและความยั่งยืนในการเกษตร นอกจากความสวยงามแล้วการออกแบบยังคำนึงถึงการใช้งานจริง ไม่ว่าจะเป็นการไถนาพรวนดินหรือลากอุปกรณ์การเกษตรต่างๆ ก็สามารถทำได้ง่ายขึ้นและมีประสิทธิภาพสูงกว่าเดิม หนึ่งในจุดเด่นสำคัญคือเครื่องยนต์ประสิทธิภาพสูงที่เป็นหัวใจหลักของ Bangkok Tractor สองพันยี่สิบหก ใช้เทคโนโลยีใหม่ล่าสุดที่ช่วยประหยัดน้ำมันมากขึ้นถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ยังคงแรงบิดมหาศาลเพื่อตอบสนองงานเกษตรทุกประเภท เกษตรกรสามารถทำงานได้ยาวนานขึ้นโดยไม่ต้องกังวลเรื่องค่าใช้จ่ายด้านเชื้อเพลิง อีกทั้งยังเป็นเครื่องยนต์ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ลดการปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ลงอย่างเห็นได้ชัด นอกจากเครื่องยนต์แล้วระบบควบคุมก็ถูกออกแบบมาให้ใช้งานง่ายไม่ว่าจะเป็นเกษตรกรรุ่นเก่าหรือคนรุ่นใหม่ที่อยากลองทำเกษตร ก็สามารถใช้งานได้สบายแผงควบคุมเป็นระบบดิจิทัลทั้งหมด มีจอแสดงผล แอล ซี ดี ขนาดใหญ่แสดงข้อมูลต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นระดับน้ำมันอุณหภูมิความเร็วรอบเครื่องยนต์หรือแม้แต่ระบบแจ้งเตือนเมื่อมีความผิดปกติ เรียกได้ว่าผู้ใช้สามารถควบคุมและดูแลรถแทรกเตอร์คันนี้ได้อย่างมั่นใจ Bangkok Tractor สองพันยี่สิบหก ยังมาพร้อมกับระบบ จี พี เอส และ Smart Farming Technology ที่เชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนหรือแท็บเล็ตได้ทันที เกษตรกรสามารถวางแผนการทำงานตรวจสอบพื้นที่หรือควบคุมการทำงานบางอย่างผ่านแอปพลิเคชันได้เลย เทคโนโลยีนี้จะช่วยให้การเกษตรไทยก้าวสู่ยุคใหม่ที่เน้นความแม่นยำ ลดต้นทุนและเพิ่มผลผลิต อีกหนึ่งสิ่งที่ไม่พูดถึงไม่ได้คือ ความสะดวกสบายของผู้ขับห้องโดยสารของ Bangkok Tractor สองพันยี่สิบหก ถูกออกแบบใหม่ทั้งหมดเบาะนั่งกว้างขวางนุ่มสบายมีระบบกันสะเทือนที่ช่วยลดแรงสั่นสะเทือนเวลาทำงานในพื้นที่ขรุขระ ภายในห้องโดยสารมีเครื่องปรับอากาศ ระบบเสียงและช่องชาร์จไฟ ยู เอส บี ทำให้เกษตรกรสามารถทำงานได้ยาวนานขึ้นโดยไม่รู้สึกเหนื่อยล้า Bangkok Tractor สองพันยี่สิบหก ยังมีความปลอดภัยสูงด้วยโครงสร้างตัวถังที่แข็งแรง ระบบเบรกที่ตอบสนองรวดเร็ว และไฟส่องสว่างรอบคันที่ช่วยให้ทำงานได้แม้ในเวลากลางคืน เพิ่มความมั่นใจในทุกสภาพแวดล้อมการทำงาน หลายคนอาจสงสัยว่าแล้วราคาล่ะ Bangkok Tractor สองพันยี่สิบหก ถูกออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์เกษตรกรไทยโดยเฉพาะ ดังนั้นราคาจึงอยู่ในเกณฑ์ที่คุ้มค่าเมื่อเทียบกับเทคโนโลยีและความสามารถที่ได้รับ และแน่นอนว่ายังมีบริการหลังการขาย การรับประกันและศูนย์บริการกระจายอยู่ทั่วประเทศ รถแทรกเตอร์รุ่นนี้ไม่เพียงแค่เป็นเครื่องจักรกลการเกษตร แต่ยังสะท้อนถึงความตั้งใจของไทยที่จะยกระดับการเกษตรสู่อนาคต Bangkok Tractor สองพันยี่สิบหก คือสัญลักษณ์แห่งการพัฒนาที่จะช่วยผลักดันให้เกษตรกรไทยก้าวทันโลกยุคใหม่ และนี่ก็คือรายละเอียดทั้งหมดของ Bangkok Tractor สองพันยี่สิบหก รถแทรกเตอร์ที่รวมเอาความแข็งแกร่ง ความทันสมัยและเทคโนโลยีอัจฉริยะไว้ในคันเดียว สำหรับใครที่กำลังมองหาตัวช่วยใหม่ในงานเกษตร รุ่นนี้น่าจะเป็นคำตอบที่สมบูรณ์แบบที่สุด ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง Turbo Trend ของเราไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดรีวิวใหม่ๆเกี่ยวกับเทคโนโลยีและนวัตกรรมล่าสุด แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณที่รับชมครับ